Lipo ทำพิษอีกแล้วครับ
เร็ว
พูดไหมพูดไหม มา
ๆออกไปข้างนอก
ไม่ตรงไหนข้างนอก
ใช่ ทำไมมันเป็นข้างในมันเป็นอย่างนั้นเหรอพ่อ ว้าย ควัน อุ้ยลูกหนีลูกเข้าไปข้างใน โอ้พ่ออะ
ได้ยัง
ได้ละได้ละ
ดับหรือยัง
ดับแล้วพ่อ ดับแล้วค่ะ
ยังเดือดอยู่นะครับเนี่ย อันตราย แบตก้อนนี้ผมเคยเอาใส่โดรนแล้วมันตกน้ำไปรอบนะครับ ตกน้ำแล้วก็สภาพจริงมันเป็นแบตก็ ไม่ได้เก่าอะไรมากก็เป็นแบตใหม่ๆนะครับ ชนไปรอบนึงแล้วก็ ไม่ได้ใช้น่าจะนานละแล้วก็พอดีซ่อมโดรนเสร็จก็เลยมาชาร์จดูครับ ก็อย่างที่เห็นแล้วนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังกันด้วยนะครับ